เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลม
สักครู่นะครับ ผมเพิ่งเช็ดอึให้เขาไปนะ
ใจ จะโอบกอดเธอ
ตอนแปดโมง
แม้วันจะเปลี่ยน
เดี๋ยวช่วงบ่ายมันจะมาไปอะไรลูก
แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ
บางครั้งผมเหมือนว่าจับ
เพราะเธอคือดวงใจ
ขาเปียกฉี่หมดแล้วนั่นน่ะ ออกไปออกไปเออ เออ
ขาวผ่องครับขาวผ่องเป็นยองยายวอกน้อย นะครับ อาการก็ทรงทรงทรุดลงด้วย กินยามาได้อาทิตย์หนึ่งก็ค่าเลือดยิ่งตกลงไปนะก็ ฉีดยากระตุ้นเกล็ดเลือดนะ ลองดูนะครับขาวผ่องเป็นยองยาย กินยาดู